สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาตรวจสอบปั๊มน้ำมิตซูนะครับ มีอาการน้ำรั่วซึม ในเบื้องต้นก็จะเปิดเครื่องใช้งานเพื่อตรวจสอบหารอยรั่วตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ อย่างในเคสนี้ ตรวจพบปัญหาน้ำรั่วซึมอยู่ สาม ส่วน บริเวณจุกปิดหัวเรือนปั๊ม ใต้หัวเรือน และที่ซีลมอเตอร์ หลังจากที่ตรวจสอบพบรอยรั่วชัดเจนแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมเครื่องมือเพื่อถอดอุปกรณ์ที่ชำรุดออก แล้วใส่อุปกรณ์ชิ้นใหม่ลงไป เมื่อเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ชำรุดออกเรียบร้อย ก็เปิดเครื่องใช้งาน ตรวจสอบเพิ่มเติมว่ายังคงมีน้ำรั่วซึมในจุดอื่นหรือไม่ หลังจากที่เปิดเครื่องใช้งานมาสักพัก ก็ไม่มีรอยน้ำรั่วซึมเพิ่มเติม จบเรียบร้อยกับการแก้ไขปัญหาปั๊มน้ำรั่วซึม ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอด้วยครับ